ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมว มาถ่ายผักกะหล่ำดอกคุณนิกรให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ายายแมวรอตัดมะละบ่าย 3 มาเบิ่งกะหล่ำดอกคุณนิกรปีนี้บ่ค่อยงามปานใด รักษายากค่ะ เป็นนำดินฟ้าอากาศเนาะ เบิ่ง ถ่ายบรรยากาศให้ดูกะหล่ำดอกนี่พันธุ์อรไวเนาะ ค่ะ ดอกก็งามอยู่ค่ะ แต่ต้นบ่ใหญ่เท่าใด ดอกขาวงาม เห็นใบแห้งๆ สีดีค่ะ เพราะว่าบ่เป็นโรคเนาะค่ะ ใบตั้งๆ สู้แดดนี่เป็นโรคค่ะ นี่เพิ่นผักขึ้นงาม ผักงามต้องไม่สู้แดด ดูกะหล่ำดอก ดอกประมาณนี้ ประมาณบ่พอโลเนาะ ประมาณครึ่ง 7 ขีดค่ะ ปีนี้เพิ่นปลูก 3 ไร่เนาะ เพิ่นก็ทยอยตัดไปแล้วค่ะ เฮ็ดยากเด้ปีนี้ กะหล่ำดอก เพิ่นเฮ็ดสะอาด เฮ็ดแปลง เห็นบ่ เพิ่นฉีดยาบ่อยค่ะ เพราะว่าไอ้พอฝนมา เพิ่นก็ฉีดกันเชื้อราเนาะ มาพ่น กะหล่ำดอกนี่ข้อสำคัญของมันคือ ถ้าช่วงที่เรากำลังจ่อดอกยังเป็นไส้ปลาค่อ อย่างยายแมวว่าเนี่ย ต้องจี้ยาแห้งๆ ไว้เลย เสร็จแล้วถ้าเอาดอกได้อยู่สิ เป็นดอกเบอร์ 1 สิก็ได้มีกำไรค่ะ กะหล่ำดอก นี่เห็นบ่ เป็นไส้ปลาค่ออยู่สินั่นนี่ คือตุ้มดอกอยู่นี่ค่ะ ถ้าดอกใหญ่แบบนี้เราจี้ยาง่ายเนาะ นี่ จี้ยาง่าย ดอกใหญ่เราจี้ยาง่าย ที่ช่วงที่หน้าดอกบ่เปิดเนี่ย จี้ยากอยู่ ถ้าเฮาฉีดยาจี้ไว้ดีๆ สิก็บ่ค่อยได้จี้ยา เพราะว่าช่วงที่เขาสิเว้นยาคือเขาตัดออกแล้วก็จี้อีก 3 มื้อ เขาก็มาตัดใหม่สิ หดน้ำไปแล้วก็ล้างยาไปเนาะ คนกินบ่ต้องย้านค่ะ <laughs> สิค่ะ เบิ่งนี่เพิ่นก็ถอนหญ้าดีเนาะ กะหล่ำดอกของคุณนิกร งาม งามอยู่ งามระดับหนึ่งค่ะ แต่หากบ่งามเท่าทุกปีเนาะ เพราะว่าเพิ่นเร่งบ่ได้ เพราะฝนมาค่ะ เพราะเร่งหลายนี่ใส่ปุ๋ยหลายสิ ดอกสิเน่าเลยค่ะ เพราะเพิ่นก็ต้องฟังอากาศเนาะ ว่าถ้าฝนเข้านี่สิบ่ใส่ปุ๋ยค่ะ คือเราต้องพ่นยากันเชื้อราไว้เลยเนาะ บรรยากาศงามๆ จ้า <laughs> นี่สวนยายแมว ยายแมวรอตัดมะละค่ะ เลยมีเวลาถ่ายเนาะ ถ่ายกะหล่ำดอกของคุณนิกรให้ดู แถวนี้ใส่อรไวเนาะ เดี๋ยวนี้เขากำลังมักอรไว ต่อหน้าต่อไปนี่ก็อาจจะเป็นทองคำมั้งค่ะ กะหล่ำดอกเนาะ งามๆ หัวจะเป็นก็แต่ดอกบ่ใหญ่ ดอกบ่ถึงโลเนาะ ดอกประมาณ 6 ขีด 7 ขีดนี่นะครับ ส่วนได้ตัดเนาะ กระหล่ำดอกเห็นบ่ หน้าดอกก็บ่ ก็งามอยู่เลยนะ แต่หากแต่บ่เต็มเท่าใดค่ะ ปีนี้ดูแลยากครับอันผักกระหล่ำดอกเนาะ บางส่วนเป็น เอาโรคบ่ได้ก็ไถทิ้งไปแล้วก็มีนะเห็นบ่อันส่วนของคุณดาวที่ปลูก เอพริกยำอะ ไถไปแล้วค่ะพริกยำราคาถูกเนาะ ไถปลูกใหม่ จะปลูกผัก ผัก กาดขาวผักอีลุยเนาะ ค่ะหามาเบิ่งเนาะบรรยากาศ ของหางลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ คลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะหามาเบิ่ง กระหล่ำดอกของคุณนิกรสวัสดีค่ะ